สวัสดีครับ มาวันนี้เราอยู่กันใน Forza Horizon ภาค 5 เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามากับรถสปอร์ตแบรนด์น้องใหม่จากค่ายอังกฤษหน่อยนึงแล้วกันนะครับ เห็นเป็นรูปทรงเหมือนรถแข่งแบบนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันคือรถสปอร์ตนะครับ ที่สามารถจดทะเบียนและก็ขับได้บนถนนจริงๆนะครับ ไม่ใช่รถแข่งแต่อย่างใดนะ ถึงมันจะสามารถเอาไปลงแข่งได้ก็เถอะนะครับ <laughs> ที่อยู่เรานี้เป็นตัว BAC นะครับ แต่จะขอเรียกชื่อย่อๆว่า BAC แล้วกันนะ ในชื่อรุ่นว่า Mono นะครับ เริ่มต้นผลิตในช่วงปี 2011 จนถึงปัจจุบันนะครับ ในส่วนของคลาสรถคันนี้เราไม่รู้เหมือนกันว่าจะเรียกมันว่าคลาสอะไรนะครับ เขาแค่บอกไว้ว่ามันคือรถสปอร์ต1ที่นั่งนะครับ เพราะงั้นเราจะขอเรียกมันว่ารถสปอร์ตแล้วกันนะในส่วนของ body ก็อย่างที่เราว่าไปเลย1ที่นั่งนะครับนี่อยู่งี้ เป็นรถที่งกมากๆเลยนะ นั่งได้แค่คนเดียวนะครับ <laughs> layout เป็นเครื่องวางกลาง วางหลังขับหลังนะครับ เครื่องยนต์จะอยู่ตรงนี้นี่ ข้างบนนี่เป็น ram air นะครับสำหรับดูดลมเข้าเครื่องยนต์โดยตรงเลยนะ ในช่วงปี 2011 จนถึงปี 2015 จะเป็นเครื่องยนต์ 2.3 ลิตร NA นะครับ หลังจากปี 2015 ไปแล้วจะเป็นเครื่อง 2.5 ลิตร NA เหมือนกันนะครับ ของเราในเกมเป็นเครื่อง 2,261 ซีซี หรือว่า 2.3 ลิตร 4 สูบเรียง NA นะครับ เป็นเครื่อง Duratec นะ เครื่องของค่าย Ford นั่นเองนะครับ แรงม้าอยู่ที่ 280 ตัวที่ 7,700 รอบนะครับ แล้วก็ torque 280 นิวตันเมตรที่ 6,000 รอบนะ แต่แล้วท่านอาจจะคิดแบบว่า เอ้ย มันเป็นรถสปอร์ตทั้งทีมันจะแรงเหรอ แค่ 280 เองใช่ไหม ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าน้ำหนักรถคันนี้อยู่ที่ 540 กิโลนะครับ ไม่รวมของเหลวนะ ลองนึกสภาพดูสิ แรงม้าต่อน้ำหนักที่แบบว่าครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ ในส่วนของเกียร์เป็นเกียร์ 6 speed sequential นะ แต่ว่ามันเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ใช้ paddle shift ในการเข้าเกียร์ เมื่อกี้จะหลุดปากว่า paddle pop <laughs> 0ถึง100อยู่ที่ 2.8 วินะครับ top speed 274 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ราคาขายในปี 2012 อยู่ที่ 124,000 ปอนด์สเตอร์ลิงนะครับ ด้วยความที่มันเป็นรถแบรนด์ของค่ายอังกฤษไง เลยใช้เป็นเงินปอนด์นะครับ ถ้าเกิดอิงเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ 5 ล้านถึง 6 ล้านบาท ไม่รวมภาษีนำเข้านะครับ อย่างที่เราว่าไป เนื่องจากรถคันนี้มันถูกกฎหมายแล้วมันสามารถจดทะเบียนได้นะครับ เพราะงั้นมันสามารถเอาเข้ามาขับในบ้านเราได้นะ ราคาน่าจะอยู่ประมาณ 16-17 ล้านนะครับ ก็เป็นไงภายในเท่ดีนะ เหมือนอยู่ในอ่างอาบน้ำ <laughs> นี่มัน F1 ชัดๆใช่ไหมโถโคตรเท่บอกเลยนะครับ จะนับว่าเป็นรถแปลกๆได้ไหมก็ได้แหละเนาะก็ไปเราไปลุยกันดีกว่าแหมเป็นไงบอกเลยว่าโคตรเท่นะครับ รูปทรงรถแข่งขนาดนี้มารถบงรถบ้านอะไรใช่ไหม <laughs> Redline เริ่มต้นที่ 7,800 นะครับ กล่องตัดที่ประมาณ 8,100 นะเนี่ยสี่สูบเสียงหวานๆนะครับ เครื่อง NA นะบริษัท BAC นะครับ หรือว่าย่อมาจากคำว่า Brick Automotive Company นะ เป็นแบรนด์สัญชาติอังกฤษนะครับ ที่ก่อตั้งบริษัทมาในปี 2009 นะ เราถึงได้บอกไปไงว่ามันคือแบรนด์น้องใหม่นะครับ บริษัทตั้งอยู่ที่เมืองลิเวอร์พูลนะ ช่วงนี้ก็จะหนาวๆหน่อยนะครับ เพราะว่าอยู่หัวตาราง <laughs> ก่อตั้งบริษัทโดย 2 พี่น้องตระกูลบริกนะครับ คือคุณนีลบริกนะ รับหน้าที่เป็นผู้อำนวยการฝ่ายผลิตและก็พัฒนานะครับ และก็อีกคนหนึ่งคือคุณเอียนบริกนะครับ รับหน้าที่เป็นผู้อำนวยการฝ่ายออกแบบนะ ทั้งสองคนเคยทำงานให้กับบริษัทใหญ่ๆด้วยนะครับ อารมณ์แบบว่า รับผลิตและก็ออกแบบนะครับ ให้กับแบรนด์ Ford Mercedes Porsche แล้วก็ Bentley นะครับ เป็นไง แบรนด์ใหญ่ไหม ใหญ่มากเลยนะ หลังจากที่แบบว่าทำให้คนอื่นเยอะแล้วนะครับ เขาก็เริ่มมีความคิดที่แบบว่า เอ๊ะ เราอยากจะเริ่มต้นพัฒนาและก็ผลิตรถยนต์ของตัวเองนะครับขึ้นมานะ เขาเลยก่อตั้งบริษัทขึ้นมาที่เราว่าไปในปี 2009 นะครับ โดยรถยนต์คันแรกของเขาคือของเราตัวนี้นี่แหละนะครับ Mono นะ แนวความคิดในการพัฒนาของเขาคือ Road Radial Sport Car with only one seat นะครับ หรือว่าแปลเป็นไทยแบบง่ายๆเลยคือ รถสปอร์ต1ที่นั่งที่สามารถจดทะเบียนและก็ขับบนถนนจริงๆได้นะ มันก็คือของเราคันนี้นี่แหละ รถคันนี้ถูกผลิตขึ้นมาเพื่อให้ผ่านกฎหมายทุกอย่างเลยนะครับ ให้มันสามารถจดทะเบียนขับบนถนนจริงๆได้ และก็สามารถเอาไปลงแข่งได้ด้วยนะครับ ซึ่งรถคันนี้มันผ่านกฎกติกาการแข่งขันของ FIA ทุกอย่างเลยนะ คุณสามารถเอาไปลงแข่งได้เลยนะครับ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมีรุ่นไหนที่รถของเราลงได้เนาะ เพราะว่ารายการลงแข่งอ่ะเขาจัดเป็นคลาสใช่ปะล่ะ ถ้าเกิดมันไม่มีคลาสที่ของเราลงแข่งได้มันก็ลงไม่ได้นะครับ แต่สามารถเอาไปลงแบบว่าใน track เป็นรถ track day ได้นะ จริงๆเอามาจัดเป็นรถ One Make Race นี่น่าจะสนุกเหมือนกันด้วย One Make Race คือการเอารถที่แบบว่ารุ่นเดียวกันทั้งสนามมาแข่งกันนะครับ จัดรายการแข่งแบบว่ารถรุ่นเดียวกันใช้คำนี้ดีกว่า <laughs> จะได้ไม่งงนะครับ วัสดุหลักๆที่ใช้ในการผลิตของรถคันนี้คือคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ เนื่องจากมันมีน้ำหนักที่เบามากและก็แข็งแรงทนทานนะครับ เพราะว่าเขาต้องการลดน้ำหนักเบาไง เหมือนกับ KTM ที่เราเพิ่งทำไปเลยนะครับ แนวคิดเดียวกันเลย แต่เพียงแค่คันนั้นมันเป็น เวอร์ชันสนามกับเวอร์ชันถนนใช่ไหม แต่คันนี้มันคือเวอร์ชันถนนที่สามารถลงสนามได้ ไม่งงนะ <laughs> พูดเองงงเองแล้วนะครับ เท่ไหม เท่นะ ผมว่ามันเท่มาก แล้วก็รถคันนี้มันมีระบบที่ว่าการรถพลิกคว่ำด้วยนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าไอ้เจ้าการระบบพลิกคว่ำเนี่ยมันทำงานยังไงอะไรยังไงนะครับ รู้แค่ว่ามันมีนะ เพราะงั้นไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะพลิกคว่ำ มีตัวดีดเหรอ แบบพอมันคว่ำแล้วมันก็จะหงายเองเหรอ แฟนตาซีไปปะวะ <laughs> อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ หรือแบบว่าด้วยความที่ balance มันดีมันเลยไม่มีโอกาสที่จะพลิกคว่ำได้ อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะครับ มาขับอะไรอยู่เนี่ยใช่ไหม แต่เสียงท่อมันหวานดีนะหวานมากเลย แล้วก็เสียงระเบิดปุ้งปังด้วย ไง ห้องคนขับ cockpit โคตรเท่อะบอกเลย เรือนไมล์นี่แบบของรถแข่งเลยนะเว้ย คิดว่าน่าจะปรับโหมดได้นะครับ อุ้ยตกใจเลย <laughs> มัวแต่หันมองสคริปต์อยู่แล้วแบบว่าแม่งมาตรงหน้าพอดีเลยนะครับ ก็ไปเราไปแต่งรถกันดีกว่าเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันต่อนะครับ ปี 2014 BAC Mono นะครับหรือว่า BAC Mono นะคันนี้แต่งชุดแต่งไม่ได้นะครับ เดิมๆ 280 แรงม้า torque 280 นิวตันเมตร น้ำหนัก 614 นะครับ หน้าหนัก 48 นะ 2,300 ซีซีนะครับ วางเป็นเครื่อง Turbo Rally ได้ แล้วก็ 3.0 ลิตร V8 Racing อันนี้ไม่คุ้นเลยนะ เพิ่งอัปเกรดเข้ามาในเกมปะไม่รู้เหมือนกันนะ ช่างมันแล้วกัน ไม่สนใจ ช่วงล่างต้องบอกไว้ก่อนว่าให้เป็นตัว AP Racing มานะครับ แล้วก็ล้อเนี่ย ของ OZ นะ ให้ล้อดีมามากๆนะครับ แต่ว่าเหมือนแบบเขาไปออกแบบเองแล้วก็ให้ทาง OZ ผลิตให้นะ Rally แล้วก็ Drift นะครับ คันนี้นี่แต่งอะไรไม่ได้เลยนะ ดูดิ ปั๊มก็ไม่ได้ ช่วงล่างก็ไม่ได้นะ ยางใส่เป็น slick ไปนะครับ ล้อเดิมๆขอบ 17 นะ ยาง 205 ข้างหน้านะครับ นี่ 17 แล้วเหรอ ทำไมดูว่ามันเล็กจังวะเนาะ งงว่ะ ผมนึกว่าล้อ 15 16 เนี่ย 18 19 นี่บางไปเนาะ บางไปบางไปไม่เอา 18 แล้วกันนะ ข้างหลัง 245 นะครับ 18 เท่ากันนะ ขยายไซส์ยางข้างหน้าได้ ไหนๆมันมาทรงรถแข่งแล้วเราจะขอใส่เป็น center lock ให้ไปแล้วกันนะครับ มีเลือก2ตัว อ๋อที่มันดูว่าเล็กเพราะว่าตอนแรกไอ้ตรงกลมๆตรงนี้มันใหญ่ป่าวะเกี่ยวป่ะใช่ไหม มันเลยดูว่าล้อมันเล็ก อันนี้ไปแล้วกันนะครับ ปกติเราจะชอบยัดเทอร์โบเข้าไปใช่ไหมคันนี้มันยัดเทอร์โบไม่ได้นะครับเพราะงั้นเราก็ไปเป็น NA แล้วกันนะอันนี้ท่อเดิมๆนะครับ เห็นท่อแล้วนึกถึงแบบว่า CBR 600R <laughs> มันเอาความลั่นออกไปแต่แบบว่ามันมีเสียงระเบิดเข้ามา จาก 280 เป็น 504 นะครับ จาก torque 280 เท่ากันเป็น 483 นะ จาก 61 เท่าไหร่ไม่รู้ช่างมันแล้วกัน เป็น 598 48 2,300 ซีซีแต่งอะไรแทบไม่ได้เลยวะคันนี้ เดิมๆเป็นคาร์บอนไฟเบอร์แล้วก็ตรงกลางเป็นสีขาวนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นคาร์บอนแหละ แต่เพียงแค่หุ้มสีขาวมั้งเพื่อให้มันเท่นะครับ เลือกได้หลายสีมากเลยนะ สีเทา สีแดง เฮ้ยนี่โคตรเท่ สีเหลือง สีเขียว สีเขียวก็สวยนะ สีน้ำเงิน สีดำ สีเทา สีนี้ก็ดูโหด นี่ก็โหด นี่ก็โหด <laughs> ไปสีไหนดี คลิปที่แล้วเราทำสีอะไรวะ ผมลืมแล้วเนี่ย สีขาวไหม สีเยอะมากเลยนะ ขอไปสีขาวแล้วกันนะครับ ฝากระโปรงหน้าอยู่งี้นะ จัดคาร์บอนให้เขาไปเลย เดิมๆเป็นคาร์บอนด้าน เพราะงั้นเราจะขอใส่เป็นคาร์บอนด้านแล้วกันนะ กระจกข้างคาร์บอนอยู่แล้วนะครับ สปอยเลอร์หลังก็คาร์บอนอยู่แล้วนี่อยู่งี้นะ ไม่รู้ว่า active ได้หรือเปล่านะ แต่คิดว่าไม่น่าจะได้ แต่แค่นี้ก็เท่แล้ว เบรกนี่ขอแบบสีแจ่มๆหน่อย เอ้ย AP Racing มันเป็นสีน้ำเงินปะใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะ จัดไปเนาะ เอาริฟนี่ขอบนะครับล้อแม็กเนี่ย สีแดงไปเพ่ นี่เป็นไงให้มันตัดๆกันหน่อยเนาะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เป็นไงโคตรเท่นะครับ เราไปขยาย redline เพิ่มมาแต่เหมือนแบบว่ามันเพิ่มมาได้แค่นิดเดียวเองนะ จากตอนแรก 7,800 เป็น 7,900 นะครับ แล้วก็กล่องตัดที่ 8,200 นะ อารมณ์เพิ่มมาแค่100เดียวเอง เหมือนมันเป็นเครื่อง High Performance อยู่แล้วเหรอ โมเพิ่มไม่ได้แล้ว เทอร์โบยังยัดไม่ได้เลยน่าเสียดายมาก เครื่องยนต์กากใช่ไหม <laughs> แล้วก็มาเรามาเข้าเกี่ยวกับรถรุ่นนี้กันต่อนะครับ ในช่วงปี 2011 จนถึงปี 2015 นะ มันจะเป็นเครื่องยนต์ของเราตัวนี้นะครับ 2.3 ลิตร 4 สูบเรียง NA นะครับ มันคือเครื่องยนต์ของ Ford Ranger นั่นเองนะ ที่ใช้มาตั้งแต่ปี 2001 เลยนะครับ และมันก็จะอยู่ในตัว Mazda 6 ด้วยนะครับ ที่เขาใช้เครื่องยนต์ร่วมกันนะครับ เพราะว่า 2 ค่ายนี้เขาเป็นพันธมิตรกันมาอย่างยาวนานเลยนะ และในยุโรปมันจะมีอารมณ์แบบว่ารถ Ford แปะโลโก้ Mazda หรือว่ารถ Mazda แปะโลโก้ Ford ด้วยนะครับ ซึ่งก็ช่างมาแล้วกันนะ ในเครื่องยนต์เดิมๆจะอยู่ที่ 143 แรงม้า ไปจนถึง 178 แรงม้านะครับ แล้วก็ torque 209 นิวตันเมตรไปถึง 215 นิวตันเมตรนะ แต่ทาง BAC นะครับ เอาไปโมเพิ่มนะ โดยการส่งเครื่องยนต์ไปให้สำนักแต่ง Cosworth เฮ้ยใจเย็นๆนะ รู้แล้วว่าเองแรง นั่นแหละให้เขาโมเพิ่มนะครับทำให้แรงม้ามันไปจบที่280ตัวแล้วก็ torque 280 นิวตันเมตรนะ ถือว่าแรงมากๆนะครับ เพราะว่ารถมันน้ำหนักเบาไง แล้วรถคันนี้ตอนที่มันเปิดตัวออกมานะครับมันกวาดสถิติแบบว่าทุกอย่างทุกช่องเลยนะ ที่เป็นรุ่นแบบว่า Production Car ขับในสนามนะครับ Top Gear ก็ชอบนะ คุณลุงรายการ Top Gear <laughs> นั่นแหละแล้วก็ถัดมาในปี 2015 นะครับเขาได้อัปเกรดขึ้นไปเป็นตัว 2.5 ลิตรนะ4สูบเรียง NA เหมือนเดิมนะครับ แต่รอบนี้ไม่ได้ให้ทาง Cosworth Modify แล้วนะ เขาได้ส่งไปให้ทีมแข่งรถที่ชื่อว่า Maljun Racing นะครับ ซึ่งหลักๆของค่ายนี้จะเน้นไปที่พัฒนารถยนต์แรลลี่นะ WRC อ่ะใช้คำนี้ ขยายขึ้นไปเป็น 2,488 ซีซีนะครับแรงม้าอยู่ที่ 305 แรงม้าที่ 8,000 รอบนะ แล้วก็ torque 308 นิวตันเมตรที่ 5,500 รอบนะครับ หลายๆท่านก็อาจจะคิดแบบว่าเอ้ยมันต้องแรงขึ้นมากแน่ๆใช่ไหมก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่หรอกเพราะว่าน้ำหนักรถมันเพิ่มไปจากของเรา540ใช่ไหมมันเพิ่มขึ้นไปเป็น580นะครับ0ถึง100อยู่ที่ 2.8 วิเท่าเดิม top speed 274 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเท่ากันหมดเลยนะ แล้วก็เหมือนเดิมจะขอยกมาเปรียบเทียบให้นะครับ ในตัวของเราตัวนี้นะ แรงม้า1ตัวจะแบกน้ำหนักอยู่ที่ 1.92 กิโลนะครับหลักการคิดง่ายๆเลยคือเอา น้ำหนักเป็นตัวตั้งแรงม้าเป็นตัวหารนะครับพอหารออกมาจะได้ 1.92 ใช่ไหมแล้วก็ไอตัว 2.5 ลิตรนะครับถ้าเกิดทำแบบที่เราบอกนะ มันจะตกแรงม้า1ตัวแบกน้ำหนักอยู่ที่ 1.90 กิโลนะครับเห็นไหมแทบไม่ต่างกันเลยนะ ทั้งๆที่แบบว่าแรงม้ามันเพิ่มนะครับ ไงเสียงท่อ ไม่ลั่นเท่าไหร่นะ รู้สึกว่าท่อเดิมๆจะลั่นกว่านะครับ เฮ้ยใจเย็นดิ คือถ้าเกิดเติมคันเร่งแรงมันแบบว่ามันพร้อมจะหมุนเลยอ่ะมันเป็นรถขับหลังอ่ะ ถ้ายัดเทอร์โบนี่น่าจะขับไม่ไหว <laughs> จริงๆผมมีอีกคันหนึ่งเว้ยผมเอาไปใส่เป็นขับ4แล้วก็ใส่ยางออฟโรดอ่ะขับสนุกมาก หน้าชนลมแบบว่าสุดยอดเลย แต่จริงๆมันมี Aerodynamic นะมันไม่ได้โดนลมเต็มๆขนาดนั้นนะครับ แต่ของจริงเวลาขับน่าจะต้องใส่หมวกกันน็อกไหมใช่ไหม น่าจะใช่นะ เป็นรถอีกหนึ่งคันที่ขับมันอยู่นะครับ ไม่นับเกียร์ 1-2 นะ <laughs> อารมณ์เหมือน KTM เลยเว้ยที่เพิ่งทำไปเลยอะ แค่ยกคันเร่งคือแบบว่าเข้าเลยอะโค้งอะ เนี่ยเป็นไงมี change เกียร์ด้วย ก็ปะประมาณนี้ดีกว่าเนาะเราไปทดสอบ top speed ดีกว่านะครับ มาเรามา burn กันนะครับเอ้ยเพิ่งสังเกตคุณดูข้างหลังดิปั๊มเบรก2อัน เอ้ยเนี่ยดูดิทีคันนี้แม่งไอ้นี่อยู่เว้ย KTM แม่ง burn ไม่ได้คันนี้แม่ง burn ได้เห็นไหม แสดงว่า KTM กาก <laughs> ล้อหลังใช้คาลิเปอร์4ตัวเลยโหดอยู่นะข้างละ2ถือว่าเป็นรถที่แบบว่าจัดเต็มมากๆนะครับคันนี้ แล้วก็ถ้าเกิดหลายๆท่านอาจจะคิดแบบว่าเอ้ยมันแรงไม่พออะต้องทำไงใช่ไหม ทางแบกได้ออกตัว Mono R ขึ้นมานะครับอะไรในโลกนี้ขอแค่เติมตัว R เข้าไปมันจะแรงขึ้นมาอีกนะ <laughs> ไม่เชื่อคุณไปดูดิอะไรขอแค่เติม R มาคือแม่งแรงนะครับซึ่งไอ้เจ้า Mono R เนี่ยก็เหมือนกันนะครับมันยังคงใช้เครื่องยนต์ตัวเดิมไอ้ตัว 2.5 ลิตรนะแต่ว่ามันจะได้แรงม้าเพิ่มขึ้นไปคือ343แรงม้าแล้วก็ torque 330 นิวตันเมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่555กิโลนะ0ถึง100อยู่ที่ 2.5 วินะครับ top speed 274 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลายๆท่านอาจจะงงว่าทำไมแรงม้ามันเพิ่มใช่ไหม top speed มันไม่เพิ่มเลยวะ เข้าใจง่ายๆเลยนะครับเขาขี้เกียจเปลี่ยนอัตราการทดเกียร์ <laughs> ในทั้ง3รุ่นที่เราว่ามานะครับคือ 2.3 2.5 แล้วก็ Mono R ใช่ไหม แม่งใช้อัตราทดเกียร์ตัวเดียวกันหมดเลยเว้ยทั้ง3รุ่นเลยเพราะงั้น top speed มันถึงไม่ได้เยอะขึ้นนะ ตันที่ 274 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ราคาขายอยู่ที่ 218,000 ปอนด์สเตอร์ลิงนะครับถ้าเกิดอิงเป็นเงินไทยอยู่ประมาณ 9.7 ล้านบาทไม่รวมภาษีนำเข้านะ เข้าไทยก็ตก30 ล้านแหละแม่งระดับซูเปอร์คาร์เลยนะเว้ย แต่จริงๆมันเป็นทรงที่เท่มากนะลองนึกสภาพดูดิว่าคันเดียวในไทย
Turn sharp left.
<laughs> ใช่ไหมก็ไปสำหรับวันนี้เราคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับครับบ๊ายบายถ้าชอบก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะ Subscribe ไง Subscribe Subscribe เสียงไม่มีแล้ว โอ้ดูดิแน่นหนึบมากอะ ชอบอะ ชอบกระบวกไปเลยละกัน